สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดจะมาพูดถึงความเชื่อเรื่องทางผีผ่าน ทางผีผ่านตามหลักความเชื่อคือสถานที่ที่ถูกจัดแต่งให้ผิดฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างหรือการจัดสถานที่ที่ผิดหลัก ผิดจุดที่ควรจะเป็น อาจจะวางสิ่งของที่เป็นอัปมงคลไว้ผิดที่ผิดทาง สถานที่แห่งนั้นก็จะดึงดูดสิ่งลี้ลับที่ไม่ดีหรือดึงดูดดวงวิญญาณต่างๆให้มาอยู่รวมกัน ทำให้ผู้คนที่อยู่อาศัยในสถานที่เหล่านี้ มักจะพบเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ดี เกิดการเจ็บป่วยเรื้อรัง หรืออาจถึงชีวิตเลยก็มี นอกจากจะเป็นศูนย์รวมของวิญญาณแล้ว บางที่ก็กลายมาเป็นทางผีผ่าน ซึ่งลักษณะของทางผีผ่านที่จะพูดถึงนี้ มีอยู่6แบบด้วยกันค่ะ1คือทางสามแพร่ง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ หรือบริเวณภายในบ้านก็ตาม ที่มีการจัดสถานที่แห่งนั้นให้เป็นทางสามแพร่ง คนที่อยู่อาศัยบริเวณนั้น มักจะพบเห็น หรือได้รับประสบการณ์พบเจอวิญญาณ สัมผัสได้ถึงพลังงานลึกลับบางอย่าง เป็นสถานที่ที่มักจะมีคนเจ็บป่วย มีการทะเลาะวิวาทกันอยู่เป็นประจำ ใช้ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขมีแต่เรื่องไม่เว้นแต่ละวัน อาจสูญเสียทั้งเงินทองทรัพย์สิน มากสุดก็คือเสียชีวิต สถานที่ไหนที่เป็นทางสามแพร่ง มักจะมีการเซ่นไหว้ เพราะจะมีวิญญาณตายโหงสิงสถิตอยู่ในสถานที่นั้นๆ คนสมัยก่อนก็เลยมักจะเรียกสถานที่เหล่านี้ว่าทางผีผ่าน สถานที่ที่สองบ้านรกร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัย บ้านที่ไม่มีใครอยู่เป็นเวลานานๆนั้นอาจจะทำให้เหล่าบรรดาวิญญาณ ผีต่างๆที่ผ่านไปมาเข้ามายึดเป็นที่อยู่อาศัย ผีเหล่านี้ชอบอาศัยอยู่ตามสถานที่ที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ตามหลักความเชื่อ บ้านจะต้องทำความสะอาด ห้ามมีหญ้าขึ้นรกจนมองไม่เห็นตัวบ้าน ข้าวของอุปกรณ์ทุกอย่างในบ้าน ต้องใช้งานได้อย่างปกติด้วย อย่าเก็บของที่แตกหักเสียหายเอาไว้ในบ้านเด็ดขาด 3. มุมอับแสง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ หรืออาจจะเป็นมุมของบ้านหลังไหนก็ตาม ที่เป็นมุมอับ แสงเข้าไม่ถึง เรียกว่าเป็นมุมมืด ตรงนั้นจะเป็นแหล่งที่อยู่ของบรรดาเหล่าผีวิญญาณต่างๆ ผู้คนที่อาศัยก็มักจะพบเจอกับสิ่งไม่ดี เกิดแต่ปัญหามุมอับที่แสงไปไม่ถึงนี้จะเปรียบก็เหมือนกับด้านหยินที่มีความนิ่ง ดูดำมืด หดหู่เศร้าหมอง การแก้ไขนั้นก็ต้องใส่ด้านหยางลงไป ก็คือนำดวงไฟไปติดที่มุมอับแสงให้มีแสงสว่างขึ้นมา แค่นี้ก็สามารถแก้ไขพลังงานที่ไม่ดีได้แล้วค่ะ 4. ต้นไม้อาถรรพ์ ถึงแม้ต้นไม้จะให้ความร่มรื่น ร่มเย็น สบายตา แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกต้นที่เราจะสามารถนำมาปลูกภายในบ้านได้ เช่นต้นตะเคียน ต้นโพ ต้นไทร ต้นกล้วยตานี ต้นไม้พวกนี้มักจะมีดวงจิตดวงวิญญาณสิงสู่อยู่ตามความเชื่อของคนไทย เป็นต้นไม้ที่ไม่ควรนำมาปลูกภายในบริเวณบ้าน ส่วนต้นไม้ที่ปลูกแล้วมีความเป็นมงคล ส่งเสริมชีวิต เช่นต้นมะยม มะขาม ขนุน หากใครที่มีอยู่ อย่าปล่อยให้ยืนซากตาย อันนี้ก็อันตรายเช่นกัน หากมีต้นไม้ยืนซากตาย ควรต้องรีบจัดการตัดทิ้งทันที 5. บ้านที่มีประตูหน้าบ้านและหลังบ้านตรงกัน บ้านหลังไหนที่มีประตูตรงกัน 2-3 บานขึ้นไป มักจะเป็นทางผีผ่านแบบ 100% บ้านที่ปลูกผิดหลักฮวงจุ้ยเช่นนี้ คนโบราณท่านว่าเป็นทางเดินของเหล่าวิญญาณ ทำให้ผู้อยู่อาศัยมักจะเจอกับเรื่องแปลกๆเหนือธรรมชาติ พบเจอผีเจอวิญญาณ และตามศาสตร์ฮวงจุ้ยจะถือว่าบ้านที่ประตูตรงกันนั้นเงินทองจะรั่วไหล มีรายได้มากเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ต้องมีค่าใช้จ่ายเงินออกตลอดเวลา เก็บเงินทองไม่อยู่ ใครที่ปลูกบ้านแบบนี้ไปแล้ว มีวิธีแก้ไขก็คือ ให้นำตู้หรือโต๊ะมาวางกั้น บางท่านอาจจะติดกระจกเอาไว้ที่บานประตู เพื่อเป็นการแก้เคล็ดก็พอจะช่วยได้ค่ะ 6. บ้านที่อยู่ใกล้วัด สุสาน หรือโรงพยาบาล บ้านไหนที่อยู่ใกล้วัด ใกล้สุสาน หรืออยู่ติดกับโรงพยาบาล ซึ่งเป็นสถานที่ชุมนุมของดวงวิญญาณ สถานที่เหล่านี้มีแต่กลิ่นอายของความตาย วนเวียนเป็นพลังงานหลัก ถ้าเกิดวันไหนดวงตก ไปจูนติดกับบรรดาผีทั้งหลายเข้า เขาอาจจะตามมาอยู่ที่บ้านเราได้โดยไม่รู้ตัว คำว่าบ้านใกล้ในที่นี้ หมายถึงว่า ถ้าหากเราเปิดหน้าต่างหรือประตูบ้านของเราไปแล้ว เจอกับสถานที่ดังกล่าว ต้องทำการแก้ไขฮวงจุ้ยโดยด่วน คืออาจจะต้องปิดตายหน้าต่างหรือประตู บานที่เปิดออกมาแล้วเผชิญหน้ากับสถานที่เหล่านี้ไปเลย แต่ถ้าเลือกได้ก็อย่าหาบ้านที่ต้องอาศัยอยู่ติดกับทางผีผ่านแบบนี้เลยจะดีที่สุดค่ะ ลองสำรวจตรวจตราบ้านของคุณผู้ชมดูนะคะ ว่ามีทางผีผ่านตามที่แอดได้พูดถึงหรือไม่ ถ้ามีก็รีบแก้ไขเลยค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ